ไรอยู่พรอรูชว้าวุงลอตุบ้าเทำมไ่เิ t ทาวัน p we will g ก to ู h ชียงคนกินเลยาวเชียงคานพีตคูว้าวตะค แอนน์ช uh, ้อปปิน really like, uh, ี้เชื่อเชื p p ่อได้นะมูค <P> ีจะยาบูคีกุกุ้งแดง y e แอนนแอนน์ีคนน้ำ is very ตากล้อแอนนนี่ยอินพันยี่สิบค่ะเซตถูกไหมคะ <ไ>ราวยิ้มดั้งมแม่เลยดั้งคุณค and shopping งานซูบินี่อน working street เสื้อผ้า and shirts p a n อ a n t s pants pants เขาชอบใส่ เป็นสไตล์ของเขาแต่และว,วันเขาจะมีแฟชั่นไม่ซ้ำแบบแบบเหมือนคอสเ์มาขายดอกไม้อะไรเงี้ยร้นอนไหมคะสาวฮอตเบลีค่เถ้าบราสไกวอลอันส and ้ายคือไ a วอ e w รดไกวอลอัน l น l ุ Long It's so high. It's like 180 meters. It's so high. Malignant. It's like <outside>. a high. Yes, yes. And yes. the uh, Mekong River. It's more cut. Thai. Loud here. แคนแคนเบอร์รีอาจีนและเวียดนามและ after that you go to the วัดวัดนิทรรศแชมพ์แชมพ์เพสเนี่ยพิจิตรยาและ after that you go to พีระแกนโฮมสเตย์ แอดไลน์เนี่ยคลิปแอนช้อปปิ้งอ่ะว้าวยังไงข้อทอทอมาเองพีเซนต์พีเซนต์จังหวัดเลยเป็นภาษาอังกฤษให้พี่เขาฟังยังไงก็ข้ามเดินข้ามสะพานมาก็ถึงแล้วร้านพี่หน่อยตรงหัวสะพานน่ะตอนที่เราไปอบรมโฮมหลอดที่เชนทานไง พี่เขาไม่ได้ไปนะเดือนที่แล้วเนอะพี่จัดที่ทออะไรนะกทอเหรอกทอจัดอ่ะอือฮะโครงการท่อวเที่ยวอ่ะเป็นคนจัดก็ไปอยู่นั่นตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยแกงล่ามเป็นผู้หญิงขับคุณพี่ปังปอน